สวัสดีค่ะ มาเจอกับเกลนะคะ กับเกม fcmobile รอบเย็นนะคะ วันนี้ อ่า คิดถึงกันไหม คิดถึงกันไหม ก็เพชรเกลเยอะค่ะ มี หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะคะ เอฟ ซี บอกว่าสุ่มเยอะๆหน่อย มาเดี๋ยวจัดให้นะคะ จัดให้เลย จัดให้เลย อืม เอาแบบไหนดีนะ เดี๋ยวเกลคิดก่อน ติ๊กตอก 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 เกลก็คงยังเอาช่วงสงกรานต์อยู่นั่นแหละ เอาเป็น สามพัน เพชร สามแพ็คแล้วกันเนาะ ช่วงสงกรานต์ก็ยังอยู่ในโหมดสงกรานต์อยู่นะคะ เพิ่งหมดสงกรานต์ไปนะคะ ก็ ก็ยังได้อยู่ อ่า อันเนี้ยสามารถเอาไปแลกเป็นชิ้นส่วนได้ด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้นักเตะที่ต้องการ แต่เราขายไม่ได้เท่านั้นเองนะ สำหรับ เอฟ ซี คนใหม่นะคะ ที่เพิ่งโหลดเกมมาเล่นนะคะ ต้องบอกตรงนี้ว่า อ่า ขายไม่ได้นะคะ แต่เราไปแลกชิ้นส่วนได้นั่นเอง โอเค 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 แล้วก็ สามพัน เพชรเนี่ย เรามีลุ้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยสอง ถึง หนึ่งร้อยเจ็ด นะคะ ในโหมดนักเตะสงกรานต์นะคะ จะเป็นกรอบสงกรานต์นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นแพ็คที่หนึ่งกันเลย หนึ่ง สอง สาม ตึ้ง อ่า แพ็คที่หนึ่งเรากดได้เลยนะคะ อ้าว รับนะคะ ทีนี้เรามาลุ้นแพ็คที่สองนะคะ เอาสักสามแสงนะคะ หนึ่งแสงสีขาวผ่านไป เอาสามแสงนะคะ แพ็คแรกเหมือนเดิม สองแสงสีขาวผ่านไป เตรียมกดนะคะ แพ็คแรก ตึ้ง กดแล้วนะคะ แพ็คที่หนึ่ง นักเตะสงกรานต์นะคะ ซี บี ซี บี ร้อยสองนะคะ มาดูราคาสิ อ่า แต่เราไปแลกได้ อ้าว อ๋อ คือได้แค่แพ็คเดียวนะคะ ตอนแรกเกลจะสุ่มสามแพ็ค แต่ได้แค่แพ็คเดียว เอาไงดี เอาไงดี งั้นเกลสุ่มแพ็คสงกรานต์ที่เหลือละกัน สองพันห้าร้อย เพชรด้วยละกันนะคะ โอเค แล้วก็ อ่า สุดท้ายก็จะเป็น เจ็ดพันห้าร้อย ในโหมดสงกรานต์ละกันเนาะนะคะ ก็สรุปก็สุ่มสามแพ็คก็คือแพ็ค สามพัน ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวเราไปแลกทีหลัง ต่อไปเป็นแพ็ค สองพันห้าร้อย เพชรก็ขายไม่ได้เหมือนกันนะคะ แต่เราไปแลกชิ้นส่วนได้เนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลย แพ็ค สองพันห้าร้อย เพชร หนึ่ง สอง สาม กดนะคะ แพ็คที่หนึ่งกดเลย อ้าว เดี๋ยวเรามาลุ้นแพ็คที่สองกันนะคะ ห้าแสงละกัน หนึ่งแสงผ่านไปละ สองแสงสีขาวนะคะ สามแสงสีขาวนะคะ สี่แสงสีขาวนะคะ เตรียมกดนะคะ เตรียมกด อ่ะ กดแล้ว ห้าแสงนะคะ กดแล้ว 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 นักเตะสงกรานต์นะคะ ซี เอ เอ็ม น่าจะหนึ่งร้อยแน่เลย เดาๆ นั่นไง หนึ่งร้อยจริงๆด้วย ก็เดี๋ยวค่อยไปแลกชิ้นส่วนทีหลัง อ่ะ ทีนี้สุดท้ายนะคะ ท้ายที่สุดแพ็คที่ แพ็คที่สามนะคะ ท้ายที่สุดเลย ก็จะเป็นแพ็ค เจ็ดพันห้าร้อย เพชรนั่นเองนะคะ ก็อันนี้ขายได้ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ก็ยังเป็นช่วงข้อเสนอ limited สงกรานต์อยู่นะคะ ก็ยังมีนีออนผสมด้วยหรือเปล่า ใช่ไหม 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 อันนี้ก็จะเป็น คาร์นิวัลหรือเปล่า ไม่ใช่ สงกรานต์ สงกรานต์นะคะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้น เจ็ดพันห้าร้อย เพชรกันเลย หนึ่ง สอง สาม เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ด ต้องชี้แจงว่า เจ็ดพันห้าร้อย เพชรเนี่ยขายได้นะทุกคน เกลเคยขายได้นะ เยอะด้วย เป็นพันพันล้านนะคะ ก็มีเงินจากการขายเพชร เจ็ดพันห้าร้อย เพชรอะ สองพัน กว่าล้านนะคะ ตอนนี้ก็เลยมีเงินเยอะแยะเลย มา เดี๋ยวเรามาลุ้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม เอาเจ็ดแสงนะคะ หนึ่งแสงสีขาวผ่านไป สองแสงสีขาวผ่านไปนะคะ สามแสงสีขาวผ่านไปนะคะ สี่แสง ห้าแสงสีขาวผ่านไปนะคะ หกแสง เดี๋ยวเตรียมกดนะคะ แสงที่เจ็ดนะคะ อ้าว กดนะคะ แพ็คสุดท้ายลุ้นซิว่าจะได้อะไรนะคะ อาร์ เอ็ม อาร์ เอ็ม หนึ่งร้อยหนึ่งนะคะ จบเลย ก็เดี๋ยวเอาไปขายก่อนนะคะ เดี๋ยวไปขายก่อนนะ อันนี้ขายได้เกลก็จะขายไปเลยนะทุกคน จะได้เอาตังค์มาเก็บไว้ก่อนสะสม แล้วก็ อืม ไปแลกชิ้นส่วนต้องเป็น อ่า เดี๋ยวรับ รับเงินก่อนนะคะ ดูสิ ดูตังค์เกลสิ สังเกตไหม สามพัน จะ สามพันแปดร้อย ล้านแล้วนะคะ ใกล้ สี่พัน แล้ว อีกนิดนึง สะสม เดี๋ยวเรามาดูในโหมดสงกรานต์ชุ่มฉ่ำกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเกลจะเอาไปแลกในแกลเลอรี่นะคะ เมื่อกี้เราได้ หนึ่งร้อย ใช่ปะ หนึ่งร้อย ซี เอ เอ็ม เอาไปแลกชิ้นส่วนก่อนนะ ได้สิบชิ้นส่วน แล้วก็ อ่า อันนี้ ร้อยสอง ก็ได้สิบชิ้นส่วนเหมือนกันนะคะ เป็นชิ้นส่วนตอนนี้เกลได้หกสิบแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นหกสิบแล้ว ก็ต้องมาทำกิจกรรมต่อนะคะ มีตั๋วฟรี อ่า โอ้โห งานยากเลยทุกคน
อะไรอ่ะ
สี่สิบ เอาอันนี้ก่อนก็ได้ เอาแบบเล่นกับคนดีกว่า เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเลย สักเท่าไหร่ เลยไม่ได้หมดสงกรานต์กับเขาเลย จะ จะทันไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย อ้าว เข้าแล้วนะคะ เข้าแล้ว เข้าแล้ว อ่า เข้าแล้วเรียบร้อยนะคะ โอ้ย อ้าว ยังไม่เข้า อ่า เข้าแล้ว สามหนึ่ง ใจเต้นตุ้มๆต่อมๆ ก็เกลว่ามันก็ยากอยู่เนอะ โอ้ย อ้าว สี่หนึ่ง เอ้า ซะงั้นน่ะ โอ้ย เสียการครองบอล สี่สองแล้วอ่ะ ยากมาก โอ้ย สี่สามแล้วทุกคนต้องยิงเข้าอีกสักลูกหนึ่ง อ่า อ่า ชนะนะคะ ชนะ เย่เย่ เย่ แล้วก็ได้มายี่สิบห้าแล้ว เอาอีก เอาอีก เอาอีกตาหนึ่งได้ไหมอ่ะ ได้สิเนาะ ถ้าตานี้แพ้ก็ปิดคลิปเลยทุกคน <laughs> มันเซ็ง มันเครียดค่ะ โอ้ย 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 เย้ เข้าแล้วนะคะ โอ้ย เสมอก็ยังดีนะ ถ้าแบบกรณีที่แบบ อ่า โอเค สองหนึ่ง เย่ เข้าอยู่นะ โอเค สี่สอง อ่า โอเค ห้าสาม โอ้ย อดเลย อุ๊ย จบกัน อืม ยากอะ ยากเด้ ยากเด้ โอ้ย จะเท่ากันแล้ว อ้าว ชนะ โอ้ย ชนะทุกคน โอ้ย ยากเด้ ยากเด้ สี่สิบห้าแล้วนะคะ อุ้ย สนุกอะ สนุกอะ เอาทีเดียวเลยไหม เอาอีก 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 สนุกอะ เอาอีกตาหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ชนะก็ปิดคลิปเลย กำลังมันเลย อืมอืม อืมไอเข้าอยู่ โอเค โอ้ย เข้าอยู่ อุ้ย อ่า เข้าอยู่นะคะ เขาเล่นกับคนจริงๆหรือเปล่านะทำไมดูมันแบบ จริงหรือเปล่าเนี่ย ทำไมดูเหมือนมันง่ายแล้วล่ะ แต่คนแต่ที่ว่าเล่นอยู่แปด โอ วี อาร์ แปดสิบเจ็ดนะ เขาจอยมาแบบอย่างนี้เลยเหรอแบบ โอ วี อาร์ น้อยมากเลย อ้าว ชนะนะคะ เดี๋ยวแกเอาอีก เอาให้ครบหนึ่งร้อยนะคะ เล่นได้อีกใช่ไหมอ่ะ โอ้เล่นได้เรื่อยๆเหรอ มันก็ดีอะสิ สองตาก็ครบร้อยแล้ว จะได้เอาไปเปิดกิจกรรมกระบอกน้ำฉีดน้ำ น่าเข้าแล้ว เข้าแล้ว อืม เย่ เย่ ยิงเลย อ้าว เข้าแล้ว อ้าว เขารับได้อยู่แล้วล่ะ เย่ เข้าแล้ว อ้าว อดเลย เย่ เข้าแล้วนะคะ เย่ ชนะแล้ว เดี๋ยวเอาอีกตาหนึ่งนะคะ จะได้ครบหนึ่งร้อย เล่นได้อีกหรือเปล่า อืม เล่นได้อีก
แม่เมื่อตาที่แล้วแพ้เลยชนะ
ฮะ
เมื่อตาที่แล้ว
ชนะหมด
ว้าว
มันต้องเล่นให้ครบหนึ่งร้อยกระบอกฉีดน้ำไง
โอ้โห
จะได้ลุ้นกระบอกฉีดน้ำสาม สามกระบอก อ้าว เจอร้อยเก้า ร้อยเก้าแล้วงานยากแล้วเถอะ ตายแล้ว งานยากแล้วทุกคน มันจะยากแล้วนะ นั่นไง นั่นไง อืม ตอนนี้เหมือนจะไม่รอดนะ เอ้า จบกัน ตอนนี้จบกันทุกคน จะได้สุ่มกระบอกน้ำไหมเนี่ย โอ้โห เขารับได้ตลอดเลย โอ้โห โอ้โห
โอ้ยเหว
เฮ้ย ไม่ทันแน่เลย
เฮ้ย แม่อาจจะชะแพ้ก็ได้นะ
แพ้อยู่แล้วนะเนี่ย เริ่มยากอะสิ หมดเวลาเราแพ้แล้ว เดี๋ยวลองอีกตาหนึ่ง ต้องทำให้ได้ เกลต้องทำให้ได้
เกลทำต้องได้ให้
คนจริงๆแล้วแหละ เริ่มยากแล้วแหละ คนจริงๆแล้วแหละ อ้าว ค่อยยังชั่วหน่อย อ้าว สองศูนย์ มีโอกาสชนะอยู่นะตอนนี้ อ้าว สามศูนย์ สี่ศูนย์ มีโอกาสชนะแล้ว เย่เย่ จะได้ไปสุ่มกระบอก โอเค ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์แล้วนะ เย่ ชนะอยู่แล้ว หมดเวลา เย่ ได้สุ่มกระบอกน้ำแล้ว ดีใจจงเบย เดี๋ยวมาสุ่มกระบอกน้ำกันดีกว่า สำหรับรางวัล สามรางวัล อ่า รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่สอง เย่ ได้มัดเค รางวัลที่สามคืออะไรนะ สองล้านเหรียญ โอเค อ่ะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาดูบัตรผ่านมินิก่อนปิดคลิปดีกว่า ว้าว ได้ของเยอะเลย อ่ะ ได้มัดเคด้วย ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาลุ้นแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจเกลนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เข้ามาดูคลิปจนจบเลย ก็ขอบคุณจริงๆนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย บุยบุย
บ๊ายบาย บุยบุย